สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับผมวันนี้วันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบแปดครับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวเด้อครับผมตำลาวครับพี่น้องเนาะเชียงโศกเชียงดวงสองทุ่มครึ่งครับผมตำลาวครับวันนี้ สำหรับแนวทางในคลิปนี้เป็นตำลาวรวมเซียนชุดที่หนึ่งเด้อครับพี่น้องที่เพิ่นส่งแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยมาก่อนครับพี่น้องเนาะก็จะมานำเสนอเป็นคลิปที่หนึ่งก่อนครับผมส่วนคลิปที่สองรวมเซียนก็จะเป็น อาจจะเป็นช่วงเที่ยงช่วงบ่ายไปเด้อครับผมเพราะว่า เพิ่นท่านได้ส่งให้ครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็น แอดนาคิโนครับผมหรือว่าอาจารย์มะยมแดงครับผม ครับในส่วนของ เลขของแอดวียังสี่ครับพี่น้องเนาะครับ เอาตอนนี้พี่น้องซี่ก็ถึงอ่า เก็บรวบรวมข้อมูลบ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยและก็ ตำลาวครับพี่น้องออกมือเดียวกันครับผมจึงได้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมคลิปนี้ตำลาวรวมเซียนครับก็จะประกอบโดยหลายเซียนอยู่ครับผมที่เพิ่นทยอยส่งมาให้บ่ว่าจะเป็นเซียนกระทุ่มแบนพ่อจ่อยคนโคราชครับพี่น้องเนาะ พี่ลุงตะวันทั้งสี่ครับผมย่าน้อยครับรวบรวมอยู่ในคลิปนี้ครับผมอาจารย์เอครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียนชุดที่หนึ่งนำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาวรวมเซียนชุดที่หนึ่งกันเลยครับเอาครับพี่น้องครับผม ตำลาวรวมเซียนชุดที่หนึ่งครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ครับผม
มื้อนี้ยากแน่นะคะ
ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมหกสิบแปด เซียนกระทุ่มแบนเข้าตรงๆครับผมงวดว่าหันเจ็ดสี่ งวดนี้ครับ สี่เก้าหนึ่งเด้อครับพี่น้องสามตัวบน เก้าสี่หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แปดห้าเก้าครับ สองตัวบนล่าง ห้าหกหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งห้าเก้าเจ็ดเก้าห้าสี่ เบิ้ลเก้าเก้าครับพี่น้องเนาะ วันพุธเพิ่นว่าเบิ้ลเก้าเก้าครับผม
เป็นตะเบิ่นบ่เฒ่า
นี่ครับ บนเนี่ยคือกัน เลขตำเล่านี่
แต่ว่า ว่ามันก็หัวกะเบิ่นที่เฒ่า
ครับ บ่เบิดก็จะมีศูนย์นั่นสิแหละครับผม
อืม
พ่อจ่อยครับพี่น้องว่าหันกับ เข้าเด่นสี่แล้วก็สี่เจ็ดครับผม
ค่ะ
วันนี้พ่อจ่อยได้สองสามสี่เน้นไปที่สาม ครับสองตัวบนล่าง สองสี่สองหกสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปด สี่สองสี่แปดสี่เก้า กันศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด เน้นสองหกสามเจ็ดและสี่แปด เลขดับครับพี่น้องเนาะ สี่ห้าห้าสี่ ครับห้ามซื้อ
ช่วงนี้บ่มาดิเฒ่า แต่ว่าเรียกว่าอัน
นี่
อัน เลขคู่ของพรบ่มาอยู่แล้ว
ตัวเด่นบ่มา
ตัวเด่น
ครับ
ช่วงนี้ไปไสแล้ววุนั้น
คนโคราชครับพี่น้องเนาะสี่เก้าสองครับเข้าที่สี่กับสองวัน
ค่ะ
งวดนี้สองเจ็ดศูนย์ครับ มีสองแปดสองเก้าเจ็ดสามเจ็ดสี่ ศูนย์สามศูนย์สี่ครับ เน้นไปที่เจ็ดสามเจ็ดสี่ตัวเก้าแล้วครับศูนย์สี่ หลักร้อยเก้าศูนย์สี่เน้นศูนย์กับสี่ สามตัวบนศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดสี่ครับผม นะครับคนโคราช พี่รุ่งตะวันครับผมเด่นไม่พลาดสองสี่หกแปด ครับงวดนี้สองสี่หกแปดเน้นสองกับหกครับผม สองตัวบนล่างสองศูนย์หกศูนย์ สองสามหกสามนี่คือชุดเน้นนะครับผม สองศูนย์หกศูนย์ สองสามหกสาม แล้วก็จะมีสองหก หกเจ็ด สองเจ็ดหกเก้าครับผม คล้ายๆเลขง่ายน้ำเชี่ย
อืม บ่เนี่ย
<laughs> ครับออกไทยอะไรไปเล่าว่าไงครับพี่น้อง
ชัวร์
กันสี่ศูนย์แปดศูนย์ครับผม
<laughs>
นี่ครับ พี่รุ่งตะวัน ตำราวอาจารย์เอปันโชคครับผมว่าหันเขาตัวซีครับผม เด่นงวดนี้ได้หนึ่งกับสอง เลขติดเก้ากับศูนย์ สองตัวบนล่าง ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เก้า หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองเก้าสองศูนย์สองหกครับ เน้นหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ สองเก้าสองศูนย์ นี่ก็คล้ายๆพี่ลุงตะวัน
อืม
ครับ ติดสอง ตำลาวย่าน้อยครับผม ว่าหันเข้าสองนะครับผมตัวเด่น งวดนี้ห้าหกเจ็ดครับพี่น้องเนาะห้าหกเจ็ด เด่นบนล่างต้องมีให้เห็นครับผม แนวทางตำลาว รวมเซียนชุดที่หนึ่งได้ครับผม ชุดที่สองกับมาสายๆครับพี่น้องเนาะบายบาย
เข้า เอฟ ซี อั่น เพิ่น เอ่อส่งไลน์มาหา เพิ่นว่าไหนบอกว่านำเชียร์จะปล่อยต่องวด ตำลาว แสดงว่าเพิ่นบ่ได้เบิ่งเนาะ
แม่นปล่อยไปแล้วเด้อครับพี่น้องปล่อยไปแล้วครับผม ครับ
หรือว่าสิมาเบิ่ง รอบสุดท้ายก็ได้เนาะค่ะ
แม่นคลิป
รอบอันคลิปที่สอง
คลิปหน้าแม่นจะมาสรุปอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
ของมื้อนี้รอบที่สองของมื้อนี้ค่ะ
ครับ ครับพี่น้องครับผมครับชุดที่สองกะ พูนนะครับพี่น้องเนาะช่วงบ่ายๆครับผมครับครับ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นส่งมาให้กะเจ็บฝ่าลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมตำลาวรวมเซียนชุดที่สองครับคลิปนี้กะพิจารณาเบิ้งครับพี่น้องเนาะก็มี ของเก่าของใหม่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งว่าว่าหันเพิ่นเขาจังใดครับผมเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมครับมีโชคมีลาภไปนำกันครับผม ท้ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับผมตำลาวสองทุ่มครึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ เอาถ่ายคลิปหลังจากส่งผลงานตัวเลขให้เอฟ
ครับ
ซี ได้เบิ่งได้วิเคราะห์แล้วน้ำเชียกับกองมาเชียขออนุญาตแฟนคลับทุกท่าน ขายครีมเด้อค่ะ
แม่น
สั่งเขามาได้ก็คือ
ครับแอดเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ได้ครับพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สาม ครับผม
ขายดีอันดับหนึ่งนะคะสามอย่างนี้ สบู่เซรั่มท่านา เซรั่มท่านาแล้วก็ปิดท้ายแป้งตลับค่ะขายดีอันดับหนึ่ง
ครับ
แป้งตลับนี่เบอร์สองขายดีมากค่ะท่านผู้ชม ต่อมากะเซรั่มตอนนี้เพราะว่าสบู่เพิ่นก็ว่าใส่ดี แต่ว่ามันบ่ได้หมดไวค่ะเพิ่นเอาไว้แต่ทาแตหนาเซรั่มนี่แล้วแต่ผู้บีบหลายเนาะเถาะ
ครับ แม่น
ค่ะ เซรั่มจะเป็นหัวปั๊มเด้อค่ะ หัวปั๊มคือจังครีมทาผิว
ครับ
ค่ะ หัวปั๊มครีมทาผิวกะใส่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะหอมค่ะ ส่วนมาก เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี เอื้อยอ้ายน้ำเชียเพิ่นจะใส่เซรั่ม
ชุด ชุดนี้น้ำเนาะ
ชุดนี้นี่นี่ชุดนี้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเด้อค่ะ ชุดนี้หลักร้อยค่ะ ไม่แพงค่ะถักไล่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อีกรอบได้เถอะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผมครับจะขึ้นน้ำเชียร์ได้ครับพี่น้องครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์บ่แม่น
ค่ะ ค่ะ
ไอ ดี ไลน์ได้ครับผม
ค่ะ ถ้ารู้สึกว่าแพ้คันหรือว่าผื่นแดงจังสีแสบปวดจังสีค่ะ ให้หยุดใส่เนาะ
ครับ
ถือว่าเฮาแพ้ค่ะ
แม่น
แพ้ค่ะ ให้ให้หยุดเด้อค่ะท่านผู้ชมแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็คือสิรู้เนาะค่ะว่า ถ้าเฮาแสบเฮาคันแล้วก็ให้หยุดเด้อค่ะ
ครับ
ครีมค่ะน้ำเสียกะทดลองโอ้ยหลายครั้งเนาะเฒ่า
แม่นลองทุกอย่างครับมาอ่าใช้กระจ้างกับนี่แหละครับผม
ค่ะ
ชุดนี้ครับ
ใสกระจ่างเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้ก็ชะลอความเหี่ยวค่ะ
ครับ
บ่แม่นว่าจะให้ตึงเลยเนาะค่ะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชม
นี่ครับผมลองเอาไปใส่ทดลองเบื้องก้อนก็ได้ครับผมครับ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่เพิ่นกลับขึ้นมา
ครับผม รอบสองรอบสามเนาะ
อืมรอบสามแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เซรั่มท่าหนาค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นใส่ดี สบู่ก็ใส่ดี แต่ว่าเพิ่นแบบว่าเอ่อมันบ่ได้หมดง่าย
แม่น
ค่ะเอาทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ